ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พา ผู้สูงอายุนะฮะพาแม่มาแอวนะครับที่ ในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่จันแม่สายนะครับก็ เริ่มแรกนะครับเขาก็ไปพาแม่ไปทำบุญนะครับที่ สำนักสงฆ์ขุนหาญลานธรรมนะครับที่บ้านนะฮะบ้านแม่ข้าวต้มหมู่ที่หนึ่งนะฮะ
เพจ
ก็พา
เพจคนเหนือ
คนเฒ่านะครับไป
ใช่
ถวาย
นี่แหละ ยูทูบเพจคนเหนือ
ภัตตาหารให้กับพระสงฆ์นะครับที่วัดนะฮะเพื่อ อุทิศส่วนกุศลนะครับไปหาเจ้ากรรมนายเวรก็ดีครับไปหา ญาติกาที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะกิจกรรม
อย่าเจ็ด
พาผู้สูงอายุนะครับออกแอวนอกสถานที่นะครับ
เดี๋ยวเช็ดลูกเดี๋ยวเราละเดี๋ยวเราล้างเดี๋ยวเราล้าง
แทนที่จะอยู่ติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับเขาก็พาเปิ่นมาเปลี่ยนบรรยากาศ
เออเอออ่ะแกะแกะได้เลย ใส่ถุง
ครับรสชาติของบรรยากาศใหม่ๆนะฮะซึ่งวันนี้เราทั้งสามคนนะครับมีคุณนายปิ่นมี ผู้ดูแลคุณดำนะฮะพากันมา
ย่าบาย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 นะ
ครับแม่ไม่เอานะฮะ
ย่าบาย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  ย่าบายบายชูสองนิ้ว
ก็ก่อนอื่นนะครับเราไปดู ชุดแรกก่อนนะครับคือเราไปถวาย
ไปเลยลูกเอาไปเลยลูก
สังฆทานนะครับให้กับพระสงฆ์ที่วัด ที่สำนักสงฆ์นารันธรรมครับ
ให้ตุ๊กกล่าวแล้วก่อน
อ่าเอวังอนตุอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุขอันประเสริฐล้ำเลิศอยู่กว่าวันและยามทั้งหลายวันนี้มามีศรัทธาแม่อัมพรนำแม่อัมพรนามวงศ์และยังตนตัวของนายยุทธภูมิและนางปิ่นแก้วนามวงศ์พร้อมครอบครัวและลูกหลานตันเต้าจูคูจูคนคนมหาแต่นั่นก็ยังมียังตนตัวของนางปัทมพร
ยกมือ
นุชเปรมพร้อมครอบครัวและลูกหลานตันเต้าจูคูจูคนคนก็หายังไงสังฆทานหนึ่งสำหรับปิจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี่ไปไปผังหน้าและยังตนตัวของเจ้ากรรมและนายเวรอันว่ายังตนตัวของเจ้ากรรมและนายเวรแม่นว่าอยู่ตีไกลตีไกลก็ดีก็ขอเออมารับมาลอง <coughs> เอาภาลนาบุญส่วนบุญส่วนกุศลและโภชนะอาหารข้าวหวานทั้งหลาย ที่ยังตนตัวของแม่อัมพรนามวงศ์และยังตนตัวของนายยุทธภูมินางปิ่นแก้วนางวงศ์พ่อครอบครัวและลูกหลานต่างเจ้าจูคูจูคนคนบ่หาแต่นั่นก็ยังมีนางปัทมาพรนุชอาเปรมพร้อมครอบครัวและลูกหลานต่างเต้าจูคูจูคนคนอุทิศไปหานั่นไปไม่เจ้าก็ขอเออเป็นดังข้าวไงไปหลอดไม่ควายก็ขอเออเป็นดังแผ่นเสื้อและแผ่นผ้าไฟหลอดไม่ล้นปูนลาก็ขอเออเป็นดังข้าวติบน้ำติบสิบประการฮ้อนก็ขอเออได้อาบยาก็ขอเออได้กินได้บริโภคในกาละวันนี้ยามนี้เป็นตั้งแต่ดีลีแด่เตออ้าวตั้งใจหยาดน้ำเน้อ
อ่ะ จับจับ
ยะถาวาริวะอาปุราปาริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปาสิตังตุมอังคิปะเมวะสามิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนะละโสยถามานิโสติละโสยถา สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังบุทธาปัจจายโนจตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภาลวัตโกวันนาวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทาทุขาโลคะพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสะสะสยสิทธิทานังลาภังโสติภะคายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวะสตาวาสาจะอายุจะสีวะสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละกันตุสัพวะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต สาธุสาธุ อ่าก็ขอเจริญพรเนาะวันนี้ก็มีโยมแม่อัมพรนำวง อ่ากับลูกๆก็มาถวาย อ่าสังฆทานเนาะอ่า กับการดูแลคนเฒ่าก็
ไปหรอไปจ้าไปบอก
เปิ้นก็เฒ่าก็แก่แล้วเนาะเอาก็ดูแลเปิ้นไปมีอันหยังกับป้าเปิ้นไปเอิมไปเอวไปกราบไหว้พระ อ่าตามสถานที่ต่างๆที่คนชาวพุทธเฮานับถือ ก็ยังว่าเนาะเปิดดูแลเฮามาแต่เหมือนละตั้งแต่อ่อนแต่อ่อนละตีนเต้าผาหอยมันละอ่าเดี๋ยวนี้เปิดก็แก่สลาลงไป เฮาก็ดูแลเปิ้นเอาใจใส่เปิ้น ก็เหมือนกับเปิ้นเนี้ยเฮาอะตอนน้อยๆเนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นก็ น้อย เหมือนเหมือนกับละละอ่อนน้อยอินทนา
ครับตอนนี้เรามาถึงสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับนี่คือไม้แส้นะฮะ ไม้แส้นี่สำหรับป้องกันอันตรายนะครับเพราะว่าที่นี่มีลิงมากนะครับลิงลิงนักเลยนะฮะมีฝูงลิงจำนวนมหาศาลนะครับ ที่นี่คือวัด ถ้ำป่านะครับอยู่ที่บ้านถ้ำนะครับอำเภอแม่สายจังหวัด เชียงรายครับเขาพาแม่มาให้อาหารป่าที่นี่แล้วก็เขามา ให้อาหารลิงตัวนะครับแต่ว่า ต้องมีไม้แส้ติดตัวนะฮะเพราะอันเดียวจะเป็นอันตรายนะครับก็ลิงที่นี่เป็นลิงพันธุ์ไอเนี้ยนะครับพันธุ์ไอเนี้ยเป็นพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ ที่นี่นะครับได้มีการอนุรักษ์ไว้นะครับที่วัดถ้ำป่านะครับจะได้แล้วนะครับเราไปเห็นหู้กับ รู้จักกับลิงวัดวัดวัดถ้ำป่านี่กันดีกว่าครับลิงไอเนี้ยเป็นจะได้บ้างครับเชิญเลยครับครับ เราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับว่าถ้ำป่ามีดีจะได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปเฮียนฮู้เกี่ยวกับถ้ำปลานะครับเราไปรู้จักกับฝูงลิงที่นี่กันก่อนเพราะที่นี่ลิงดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดถ้ำปลากันเลยทีเดียว ลิงที่นี่นะครับเป็นลิงป่าพันธุ์ไอเนี้ยนะครับสายพันธุ์เดียวกับลิงตีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งวัดถ้ำปลาก็เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์ก็คือมีลิงภูเขาซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกับลิงที่อาศัยอยู่กาญจนบุรีนะครับ ลิงชนิดนี้นะครับพบเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะครับถือได้ว่าเป็น สัตว์ป่าคุ้มครอง ในอาณาเขตบริเวณวัดถ้ำปลาก็มีลิงป่าฝูงใหญ่อาศัยอยู่บนยอดเขาเหนือปากถ้ำนะครับ ซึ่งคนท้องถิ่นก็จะเรียกชื่อวัดด้วยอารมณ์ขันติว่าวัดถ้ำลิง ที่มักจะลงมาหาอาหารจากนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นลิงป่าพันธุ์ไอเนี้ยสายพันธุ์เดียวกับลิงที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับคำว่าลิงไอเนี้ยนี่ก็ได้กระจัดกระจายเต็มพื้นที่วัดเลยนะครับจนชาวต่างชาติที่รู้จักวัดนี้กันในชื่อของมังคีเคฟนะครับแทนชื่อวัดถ้ำปลาไปเหียแล้วครับ ลักษณะของลิงไอเนี้ยนี่ก็ เป็นลิงภูเขานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่อยู่ใน อันดับวานอนไพรเมตนะครับมีรูปร่างอ้วนเถอะทะแขนและขาสั้นนะครับมีขนตามลำตัวมีสีเหลืองปนเทาบางตัวอาจจะมีสีเข้มมากจนดูคล้ายกับสีน้ำตาลดำ ส่วนหัวไหล่ศีรษะและแขนก็จะมีสีอ่อนกว่าสีขนบริเวณอื่นๆของร่างกาย ขนบริเวณหัวแล้วก็หางมักจะมีสีเทานะครับขนตีไหลมีความยาวมากกว่า แปดจุดห้า เซนติเมตร ในบางฤดูนะครับผิวหนังใต้ขนก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาอมฟ้ามีความยาวลำตัวและหางรวมทั้งสิ้นก็ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความยาวของหางก็ประมาณ สามถึงสามสิบแปด เซนติเมตร ลิงก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำหนักประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมนะครับ ลิงชนิดนี้มักอาศัยอยู่ในป่าบนภูเขาสูงหรือตามที่ราบสูงซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เมตร ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้นะครับซึ่งมีเรือนยอดไม้สูงจากพื้นดินประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร พบว่ามักอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นฝูงเล็กๆนะครับโดยฝูงหนึ่งก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ตัว ในระหว่างการหากินของ ลิงนะครับจะมีสมาชิกบางตัวทำหน้าที่คอยระวังภัยให้ฝูงนะครับโดยจะนั่งสังเกตการอยู่บนต้นไม้ที่สูงที่สุดนะครับและก็หากมีอันตรายเข้ามาใกล้ก็จะส่งเสียงร้องเตือนให้ฝูงลิงหลบหนี ลิงไอเนี้ยเนี่ยครับถือว่าเป็นลิงที่มีนิสัยดุร้ายนะครับสามารถกระดิกหางได้เหมือนสุนัขนะครับเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุ สามถึงสี่ ปี ระยะตั้งท้องนาน ห้าถึงหก เดือนนะครับออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน อาหารการกินก็จะประกอบไปด้วยผลไม้ยอดไม้อ่อนแมลงและก็สัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าเป็นต้นนะครับ ก็ถือได้ว่าลิงไอเนี้ยตีถ้ำปลานี่นะครับก็เป็นหนึ่งใน แหล่งที่พบในประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ได้พบลิงชนิดนี้เพียงเก้าแห่งต่ออันนะครับและก็ที่นี่ก็คือวัดถ้ำปลา ที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนี่เองนะครับปัจจุบัน ลิงไอเนี้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและก็คุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับวัดถ้ำปลาหรือวัดพุทธสถานถ้ำปลาแห่งนี้นะครับ ตามตำนานโยนกกล่าวว่าเป็นสถานที่ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาประทับ พระอริยบทนะครับและก็ได้ทรงอธิษฐาน ปล่อยป่าลงในถ้ำนี้นะครับ ตามตำนานก็กล่าวว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์และออกบิณฑบาตที่เมือง โยนกนาคนครชัยบุรีนะครับสี่จ้างแสน พระองค์ท่านได้ดำเนินเลียบเชิงเขามายังถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันก็คือถ้ำเปลวปองฟ้าในปัจจุบันนะครับ ปรากฏว่ามีชาวบ้านนำปลาหนีบไม้ปิ้งนะครับมาใส่บาตร พระพุทธเจ้าได้ทรงอธิษฐานให้ปลา กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งนะครับจากนั้นก็ได้ปล่อย ลงรูเหวในถ้ำนะครับเกิดเป็น ธารน้ำไหล ออกมาทางหน้าผาด้าน ทิศตะวันออกนะครับ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงนำก้อนหินปิดรูเหวตีเทน้ำลงไป และก็นำเส้นพระเกศา ไว้ในหินนั่นเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไปนะครับ จนกระทั่งราวพุทธศตวรรษที่สิบห้า เจ้าอุชุตราช ผู้ครองนครโยนกนะครับได้สถาปนา พระเจดีย์และก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในถ้ำ นับตั้งแต่นั้นมานะครับจึงเรียกกันว่าถ้ำปลามาจนถึงปัจจุบัน